ไอเฟล แม่บอกหนูใช่ป่ะว่า ถ้าหนูเรียนดีแม่จะให้รางวัล ไอ้นี่ใช่ที่หนูอยากได้ตั้งแต่แรกปะ
ใช่ค่ะ
อ่ะแล้ววันนี้หนูอยากได้อะไร
หนูอยากได้อันนี้
อันไหน เอาไหม ให้เลือก อันนี้ กับอันนี้เอาอันไหน
แม่ค่ะหนูขอบคุณมากนะคะหนูสรุปหนูเลือกอันนี้นะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเยอะ
วายไม่เลิก วายไม่เลิก ดีใจจัดหรือไง พอ พอแล้ว อื่นเขาเรียนได้เกรดสี่ทั้งหมดเขาอาจจะให้อันนี้ แต่ลูกฉัน ให้อันนี้
วันนี้นะคะเราจะมาแกะกล่องเอ่อเป็นเมจิกนะคะ วันนี้เราจะได้เป็นแบบนี้ค่ะ เราจะมาแกะกันค่ะ ดูนะคะว่าเราจะแบบเล่นแบบได้เหมือนเขาไหมจะเหมือนในที่เราดูหรือเปล่านะคะ แล้วก็เพิ่งไปซื้อซื้อวันนี้นะคะ แม่บอกว่าจะให้ของขวัญที่เรียนดีนะคะ แล้วก็เพิ่งได้ค่ะ ก็ดีใจมาก เพราะว่าไอไออันเนี้ยมันแบบมีแต่ไซส์เล็กตอนนี้ช่วงนี้เอ่อของหมด ของหมดนานแล้ว แต่ก็เลย เห็นอันนี้ตอนแรกก็ไม่ได้ตั้งเป้าหมายไว้กับอันนี้ค่ะ ก็เลยวันนี้เพิ่งจะมาได้ ตอนใกล้เปิดเทอม ใช่ค่ะอู้เจ็บมือ แต่เราจะพยายามว่าเราจะเล่น โอ้โห โอ้โหไม่น่าเลยไม่น่าไปตรงนี้โอ้ยยังทำให้เป็น ว้าว นี่ แล้วจะมาดูสามตัวนี้กัน เริ่มจาก หมดหวังนะคะเราลืมค่ะว่าต้องใช้อะไร ส่วนมันจะ อ่าตัวนี้นะคะ ทุกคนมันจะใช้เป็นนี่ค่ะ ดูนะคะ นี่มันเป็นแม่เหล็กค่ะ น้องก็จะเปิดตัวแบบนี้ค่ะ
อะไรอ่ะ
นี่เปิดออกมาแบบนี้ค่ะดูใหม่นะคะ แล้วก็ปิดแบบนี้ค่ะก็จะเลือกเป็นตัวนี้ค่ะ ตัวที่สาม นี่ก็จะได้เป็น แต่เราจะทำตัวนี้ก่อนค่ะ ซึ่งตัวนี้เป็นอะไรน่าจำไม่ได้ ตัวนี้น่าจะเป็นอันนี้ค่ะ เราต้องไปใส่น้ำค่ะทุกคนนะตามมาค่ะเราใส่น้ำแล้วนะคะเมื่อกี้นี้ที่บอกนะคะเราจะมาบีบให้ดูค่ะก็จะบีบตรงหัวน้องนี่ค่ะ ใช่หรือเปล่านะ หนูไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะว่า เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะแล้วงงละ เอ๊ะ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  โอ้ my god มันเป็นตัวนี้ งงค่ะ หนูไม่รู้เรื่องค่ะ เอ้ยโอเคค่ะเดี๋ยวเราจะมาแกะอัมเมจิกแบบตัวจริงๆแล้วนะคะไอ้สามพวกนี้ก็ไว้ตรงนี้ก่อนค่ะเราจะมาแกะนะคะขอให้ได้ตัวดีๆค่ะอู้แต่แต่แต่ อุ่นมาก มาเริ่มแกะกันเลยค่ะ ตรงนี้ ได้มาแล้ว คิวซี่คิวซี่แน่เลยแกะให้เราค่ะเราก็จะมาเอาเอา ไปเป็นดาว ปั๊มแบบเลยปั๊มแบบเลยค่ะ เราอยากได้ อืมไม่ได้ตัวไหนคะชี้แล้วค่ะ ตัวนี้เลยเลยไม่รู้ที่แขนก็ไม่รู้ว่าจะอยากได้ตัวไหนค่ะวางไว้ก่อนค่ะ ด้านนี้ไหมคะ
เฮ้ย จริงด้วย ใช่ปะใช่ปะที่แม่จิ้มอ่ะ
ไม่ใช่
เอาเหรอ แต่คล้ายๆกันปะ
คล้ายๆกัน
เราชอบปะ ไหนดูดิน่ารักปะ
อ๋อนี่ไงที่เขาบอกอยู่แล้วว่าเราจะแบบเป็นอะไร แต่ตรงนี้
โอเคไหม